ทักทายสบายดีนะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุพลนะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะ เปิดภาพมาก็เจอกับบรรยากาศตอนเช้านะพี่น้องเนาะ พอดีสาวแพงมา ตลาดพี่น้องสิมาเบิ่งกบให้น้องเพิ่นสิเอาไปกิน อยู่เวียงพี่น้องมันอยากได้กบเนาะว่าสิมีกบหรือบ่ มาตลาดตอนเช้า เพลงมาเลยพี่น้องเอ้ย คนยังบ่หลายพี่น้องสะแพงมาแต่เช้าโพด บ่เห็นกบเนาะ อืม เด้
เออกบหน้าหันเก้าห้า
เท่าใดนี่ กบนาหรือกบเลี้ยง
กบเลี้ยง
อ่ะ
แม่นกบเลี้ยง
อืม
ใครอยู่บ่ซื้อดี
เออบ่โลดทำไปนั้น วันหมู่ซื้อไปกินได้จ้ะบัดจะขายบัดนาได้จ้ะ
อืม อืม
มกปลาซิว
มันก็จะกบนา
มาขายกูมือวะ
กบเลี้ยงเนาะเฮ้ยเนาะ
นี่แหละ
เข้าไปบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ มีเพลงพี่น้องเอ้ย สะแพงก็ได้กบยังบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมันเช้าโพดพี่น้องสะแพงก็มา ได้แต่กบจิหลอกก็บ่มีหน่อไม้ก็มีน้อยเดียวเนาะ เดี๋ยวบอกน้องด็อกเตอร์ ตอนเช้าตลาดเช้าพี่น้อง ตลาดอันน้อยที่เขา มีหน่อมงหน่อไม้มีกบมีเขียดเนาะพี่น้องเนาะสไลด์กับตลาดนี้และอีกอย่างมันก็จะถือกับตลาดใหญ่อีกพี่น้อง หน่อไม้ก็กองหาพันกีบพี่น้องเอ้ย แพงก็สิได้กลับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าแถวเฮือนสาวแพงก็จะประมาณนี้พี่น้อง ไป หอมอยู่ เบิ่งกับเขาขายหยัง ปิ้งหมูเท่าไหร่
ก็เหมือนกับตรงรถ
ฮะ
ของไก่ยังบ่แห้ง
เออ บ่มีปิ้งเอ็นเนาะ
อันนี้ซุกแล้วฮะ
มันจังไหนสิมาซื้อ เพิ่นหากนมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังแพงอยู่พี่น้องเอ้ยตลาดเช้า แต่สวยๆประมาณเก้าโมงสิบโมงเพิ่นก็อยากไล่ออกแล้วพี่น้อง หน่อไม้ก็สามปองสิบก็มีบางเทื่อ แต่มื้อนี้สะแพงข้าวออกมาพี่น้องมาเบิ่งกบ น้องสะแพงสิไปเวียง บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย อากาศดีดีแถวเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตื่นแต่เช้าบ่ลูก ตื่นมายังนะใส่ให้เบิ่งดูหมวกนี่
ยังนะ
หมวก
มันไง
เออ
มวยทึ่ง โอ้
<laughs>
ย ว่าสิใช่
ลมอยู่บ่เออเอาใส่ดีๆติ ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆ
เบิ่ง
โอ้ใส่กะห่อกะ ใส่ดีๆมันน่ะนะ
ฝากไปลูกคนไหนใส่
ปากแตกเลยลูกคนนี้
ไปเบิ่งดูวะ โตจุ่มขึ้นแล้วนี่
อืมจมขึ้นแล้วแม่จนอุ้มไปจากแพร่เลย ใส่ดีๆลูกพูด
อ่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่สิใส่ให้หน่อย จะจะดื้อ ใส่ให้แม่เบิ้งแน่ ใส่เป็นกำลังใจแม่แน่ มา อ้าว ใส่ใส่ เอ้ยใส่
ใส่หัว
อามเอ้ย
บ่มักบ่มักบ่มัก
อามเอ้ย อามเอ้ยบ่มักก็ใส่ลูกใส่
บ่มักว่าซั่น
ใส่เอ้ย
นะ บ่มักแบบนี้
สองสิไปเรียกเลย ส่งแล้วนุ่มอ่ะ
ส่ง
ส่งแล้วไปไปนอนซะ
บ่นอน
ยังคือบ่นอนลูก
หมดเวลา
หืม บ่นอนหืม มาลอลีลอลีลูกก่อยเบิ้ง มันก็ใส่ใหม่เด้อ
สบายดีลูก
อืมใจ
อาทุจ้ากันนะ
ลอลี ทุจ้าก่อนสบายดี
ทุจ้า ไปกันไป
สบายดีสบายดีลูก สบายดีก่อน
สบายดีกันไป
สบายดีตาคือสิมุนบ่ขึ้นเลย ฮะ
อ่ะอ่ะสิไปอาบน้ำก่อน
ไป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 
ไปเช้ากันพี่น้องเลย
ไปพันสเตล
อ่ะ อ่ะ
ไป ไปไป ไปไป ไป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 
ล่มเด้อล่มเด้อ ล่มโตเด้อ
อืม
ล่มปอกปอกเด้อเด้อ
ไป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 อะไรดิ หามเบย หามเบย ไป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  มันจะไปหาเถามานะฮะ หามเบย ไปไปไปหาเถาปะ
เอาไปหาไป
เถาผมเถาเห็ดหยังลูก กุ๊ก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  กุ๊ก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 ไก่ปะ เถาเห็ดหยังนะ เบิ่งไอ้ ใช้ไก่ลูก กุ๊ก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 นั่นแหละ มันไก่ลูกไก่ กุ๊ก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  เห็นไก่ อืม ใส่เลยใส่กุ๊กกุ๊กอะกุ๊ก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  กุ๊ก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 เว้ยว่ะ ไม่ไก่นะ ใช่ใช่ไก่นะกุ๊กไก่นะ ใช่กุ๊กเด้กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊กอยู่ใส่กุ๊ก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  อือฮึ ใช่ลูกใช่ใช่ ใช่ไก่นะสิดู ไก่เด้ไก่เอ้ย มาคบคายแรปเตอร์ในเด้อมาตอดคายแรปเตอร์ในเด้อไก่เอ้ย เป็นหนัง ฉันไหนก็แล่นได้แล้วแล่นคุบไก่แล้วนะลูกเนาะ กุ๊ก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  กุ๊ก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  เสียยังเสียยังอ่ะ บ่ลงบ่ลงบ่ลง เสือจะเก้นฮะ เอาไปสักแต่ยังบ่ได้สัก
น่ากับกราบแล้ว จริงน่ะ โอเค น่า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 
บืนบืน บืนบืนลูก
เป็นยังไงน่ะ
ศพลม
โอ้ยจมใช่
ลมในห้องอะไรอันเป็น คาน
อ่าคือบึ้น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  น่ะ น่ะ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  อืม อืม
เตะ อ้าว อ้าว
อืมอ้าว
ต้มเด้อโง่เลยนะเขาเดียวเลยนะฮะ
โง่ลูกทะลุลงแล้วเหมือน
เออ นั่นแหละ
แล้วจะคอเลย อ้าวตาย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 เอ้ยได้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  น่ะน่ะน่ะ ครับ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  อืมไป เอาเงินนะ
แล้วละ มามามา
อ่าได้ได้ได้
รับแล้วพี่น้องเอ้ย บัดสิรับมันกับ บ่ได้ยากน้องรับเตอมันจากนอน เดี๋ยวนี้เป็นกา คิงจมนะพี่น้องเดือน ตุ้ยขึ้นพี่น้องเอ้ย แม่จนอุ้มจะไปจากแพ้เลยนะพี่น้องจมจมเพิ่นกินน้ำลายเดือนนี้พี่น้องเอ้ย สิเบิดแหละ ยังบ่ฮอดครึ่งเดือนซ้ำ เงิน ถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเดือนนึงรับเตอเพิ่นกินหลาย เนี่ยนั่นตันเลย เรียน เดี๋ยวนี้ พ่อเพิ่นก็จนจมว่าป้าบักหำมันตุ้ยแห้งแล้วมันจมว่ะ เพิ่นอยากนอนพี่น้องเอ้ย อยากนอนแล้วก็เห็นอะไรก็หลับ คำบ่อยากนอนคือมื้อเช้านี่ตื่นมาตั้งแต่สี่โมงพี่น้อง แม่ก็อยากนอนแล้วเนาะพี่น้องสี่โมงเช้าเนาะลูกก็ตื่นมา จนเจ็ดจนแปดโมงครึ่งจะได้รับแปดโมงครึ่ง อ่ะสาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วมื้อนี้ก็ คือเก่าคือเดิมพี่น้องอยู่นำรองแรปเตอร์คือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่ลูกอ่อนนะ สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ รับชมคลิปสาวแพงและให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาพี่น้อง ถ้าว่าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่าหยังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ ก็สามารถตักเตือนคอมเมนต์มาได้แล้วก็กราบขอโทษขออภัยนะเพียงเนาะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้สาวแพงก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพ แข็งแรงแข็งแรงเนาะพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับคลิปนี้สาวแพงก็ ขอกลับสบายดีพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย